สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการตาชูคู่ชาวบ้านซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มที่นี่ เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะดิฉันสันสนีโสภาคมงคล
สวัสดีครับ ผมพบปกพงศ์วลีกนกครับ คุณศักดิ์นีครับ วันนี้เราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอคุณผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวกันค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้นะคะมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
ครับ
ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เป็นนายจ้างและลูกจ้างทั้งหลายต้องศึกษาเรื่องวิธีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวไว้ค่ะ
ครับผม เรื่องราวดูน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว นี้เราต้องควรที่จะเริ่มจากอะไรครับ
ค่ะเราต้องเริ่มจากการยื่นแบบแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวก่อนนะคะ
ครับผม
ซึ่งผู้ดำเนินการคือนายจ้างหรือตัวแทนของนายจ้างนั่นเองค่ะ
ครับ
โดยมีสิ่งที่ต้องเตรียมดังต่อไปนี้นะคะคือ หนึ่ง แบบแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งต้องกรอกสองแผ่นต่อหนึ่งตำแหน่งค่ะ
ครับ
สอง ใบสรุป สาม สำเนาบัตรประชาชน
ครับผม
สี่ สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ
ครับ ต่อด้วย ห้า นะครับ หลักฐานแสดงความจำเป็นในการจ้างคนต่างด้าวนะครับ เช่นโฉนดที่ดิน ใบประกอบกิจการเลี้ยงสัตว์ ใบทะเบียนพาณิชย์ สัญญารับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
แบบแปลนพื้นที่ ใบอนุญาตก่อสร้าง หนังสือรับรองที่ทางราชการออกให้ หนังสือยินยอมให้ใช้พื้นที่ หรือรูปถ่ายกิจการเป็นต้นครับ
ค่ะ
แล้ว ข้อหกนะครับ ก็คือหนังสือมอบอำนาจครับ เฉพาะในกรณีที่นายจ้างเนี่ยนะครับ ไม่ได้มายื่นคำขอด้วยตนเอง พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจครับ
ค่ะสำหรับข้อเจ็ดนะคะก็คือจะต้องเตรียมหนังสืออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนกรณีเป็นบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ค่ะ
ครับผม
และสุดท้ายนะคะข้อแปดค่ะแผนที่แสดงที่ตั้งของสถานที่ทำงานค่ะ
อืม ซึ่งก็มีข้อสงสัยอยู่นะครับ คุณศาสนีครับ ในกรณีที่นายจ้างเนี่ยนะครับ เป็นนิติบุคคล
อืมค่ะ
ก็ต้องให้แนบสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลมาด้วยนะครับ แต่จะมีอายุไม่เกินหกเดือนครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
สองนะครับกรณีโควต้าเพิ่มให้นำใบโควต้าเดิม ตัวจริงเนี่ยนะครับมาแนบคืนด้วยครับและสามนะครับกรณีผู้ประสงค์จะจ้างเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับก็ให้ยื่นแบบรับแจ้งความต้องการจ้างคนต่างด้าวเนี่ยนะครับได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดครับที่ตนเองมีภูมิลำเนาอยู่ครับ
ค่ะ อ
ส่วนในกรณีที่ผู้ประสงค์นะครับจะจ้างเป็นนิติบุคคลนะครับก็ให้ยื่นแบบรับแจ้งความต้องการนะครับ
ืม
ที่ต้องการจ้างคนต่างด้าวนะครับได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดครับที่สำนักงานใหญ่มีที่ตั้งอยู่ครับ
อืมค่ะสำหรับจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็จะเป็นกรณีทั่วไปนะคะของการที่นายจ้างต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวค่ะ
ครับผม
ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงวิธีการจ้างแรงงานต่างด้าวนะคะโดยแบ่งตามสัญชาติค่ะในกรณีสัญชาติพม่านะคะก็มีสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายจ้างที่ประสงค์จะจ้างแรงงานต่างด้าวยื่นแบบแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวณสำนักงานจัดหางานจังหวัด แต่หากเป็นนายจ้างเดิมที่มีโควต้าเหลือเพียงพอนะคะกับจำนวนแรงงานต่างด้าวที่ต้องการจ้างใหม่ให้ใช้โควต้าเดิมค่ะ
ครับผม
สองนะคะยื่นแบบคำร้องขอนำเข้าแรงงานต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทยณสำนักงานจังณสำนักงานจัดหางานจังหวัดค่ะ
ใช่ครับส่วนข้อที่สามนะครับในส่วนของการคัดเลือกแรงงานนะครับการขอรับการตรวจลงตราวีซ่านะครับและการประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดจะแจ้งให้นายจ้างนะครับเดินทางไปสัมภาษณ์และคัดเลือกแรงงานที่อยู่ ศูนย์พิสูจน์สัญชาติและนำเข้าพม่านะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับทางการพม่าครับจะออกหนังสือเดินทางชั่วคราวครับ Temporary Passport นะครับให้แก่แรงงานพม่านะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากนายจ้างไทยครับ
ค่ะ
และจัดทำบัญชีรายชื่อคนงานให้กับนายจ้างครับ เพื่อนำไปขอรับการตรวจลงตาวีซ่าประเภทคนอยู่ชั่วคราวและประทับตาอยู่ในราชอาณาจักรที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับผม
อืมค่ะ และข้อสี่นะคะเมื่อแรงงานต่างด้าวได้รับการตรวจลงตราวีซ่าแล้วและได้รับการอนุญาตนะคะให้พำนักอยู่ในประเทศไทยแล้วนะคะให้นายจ้างพาแรงงานต่างด้าวนะคะไปตรวจสุขภาพแล้วก็ขออนุญาตทำงานได้เลยค่ะ
ครับ ใช่ครับส่วนสัญชาติลาวและกัมพูชาก็มีสี่ขั้นตอนเช่นเดียวกันครับคุณศัชนีครับคือหนึ่งนะครับนายจ้างที่ประสงค์จะจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับให้ยื่นแบบแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับณที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดแต่หากเป็นนายจ้างเดิมที่มีโควต้าเหลือนะครับเพียงพอกับจำนวนแรงงานต่างด้าวที่ต้องการจ้างใหม่ให้ใช้โควต้าเดิมได้เลยครับ
อืมค่ะ ค่ะ
และสองนะครับยื่นแบบคำร้องขอนำเข้าแรงงานต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทยนะครับณสำนักงานจัดหางานจังหวัดครับ
ค่ะสำหรับข้อสามนะคะนายจ้างนำบัญชีรายชื่อนะคะมายื่นขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวณสำนักงานจัดหางานจังหวัดค่ะเพื่อรวบรวมรายชื่อและแจ้งไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยในประเทศต้นทางค่ะ
ครับผม
และทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะเพื่อให้ดำเนินการตรวจลงตราวีซ่าให้แก่คนต่างด้าวและให้พำนับอยู่ในประเทศไทยได้ค่ะ
ครับ
ส่วนข้อสี่นะคะเมื่อคนต่างด้าวได้รับการตรวจลงตราวีซ่าแล้วและได้รับการอนุญาตให้พำนับอยู่ในประเทศไทยหลังจากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วจะต้องไปตรวจโรคและมายื่นขอรับใบอนุญาตทำงานณสำนักงานจัดหางานจังหวัดด้วยค่ะ
ใช่ครับ จากที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายของนายจ้างนะครับ ที่ต้องปฏิบัติเมื่อรับลูกจ้างที่เป็นคนต่างด้าวเข้ามาทำงานครับ
ค่ะ
ในกิจการของตนเอง ซึ่งนายจ้างทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติกันให้ถูกต้องนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวลูกจ้างและตัวท่านเองครับ
ค่ะ
ขณะนี้รายการเรานะครับ ก็ได้เดินเนินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราจะให้ท่านผู้ฟังนะครับ ไปรับฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันก่อน เดี๋ยวกลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลื่นหนีไปไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการค่ะเมื่อช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องขั้นตอนการดำเนินการรับคนต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
ต่อจากนี้เรามาดูการที่คนต่างด้าวได้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยและมาขอใบอนุญาตทำงานในกรณีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติพม่าลาวและกัมพูชาว่าต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง
ครับผม
ค่ะหลักฐานที่ต้องใช้นะคะก็อันก็มีได้แก่ หนึ่ง แบบตทสิบสาม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุดกรมการจัดหางานหรือสำนักงานบริหารงานคนต่างด้าว
ครับ
สอง สำเนาแบบรับรองรายการทะเบียนประวัติหรือทรสามสิบแปดทับหนึ่ง
ครับผม
สาม สำเนาหนังสือแจ้งผลอนุญาตให้จ้างคนต่างด้าว สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของนายจ้าง
ครับ
ห้า สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลมีอายุไม่เกินหกเดือนนับจากวันที่ออกให้ค่ะซึ่งในกรณีข้อห้านี้นะคะจะเป็นกรณีนายจ้างเป็นนิติบุคคลค่ะ
ครับผม ส่วนข้อที่หกนะครับ หนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์ด้วยนะครับ สิบ บาทครับ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ กรณีมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาทำการแทนครับ
ค่ะ
เจ็ด นะครับ ใบรับรองแพทย์ แต่ใช้ได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ออกให้นะครับ
ค่ะ
แปด เอกสารอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ทะเบียนพาณิชย์ สัญญารับเหมาก่อสร้าง หนังสือจัดสรรที่ดิน เป็นต้น และข้อ เก้า นะครับ สำเนาแบบรับรองรายการทะเบียนประวัติ ทรสามสิบแปดทับหนึ่ง
ค่ะ
และสำเนาใบอนุญาตทำงานของบิดาหรือมารดา ในกรณีเป็นผู้ติดตามครับ
ค่ะ อืมค่ะ
และสุดท้ายนะครับ แผนที่สถานที่ทำงานครับ คุณศศินีครับ
ค่ะซึ่งโดยมีอัตรานะคะอัตราค่าธรรมเนียมในการขอใบอนุญาตทำงานนะคะในราคาคร่าวๆดังต่อไปนี้นะคะ ใบอนุญาตทำงานที่มีอายุไม่เกินสามเดือนฉบับละสองร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
ครับผม
ใบอนุญาตทำงานที่มีอายุเกินสามเดือนแต่ไม่เกินหกเดือนฉบับละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
ใบอนุญาตทำงานที่มีอายุเกินหกเดือนแต่ไม่เกินหนึ่งปีฉบับละเก้าร้อยบาทค่ะ
ครับผม
และค่าธรรมเนียมการยื่นคำขอนะคะฉบับละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับผม ท่านผู้ฟังได้รับฟังแบบนี้แล้วก็คงปฏิบัติกันได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
ซึ่งหากท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่กำลังมีลูกจ้างซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่นะครับ
อืม
ก็อย่าลืมปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะหากไม่ไปแจ้งและขึ้นทะเบียนนะครับ นายจ้างสถานประกอบกิจการที่รับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายไว้ทำงานก็จะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อการจ้างแรงงานต่างด้าวหนึ่งคนครับ ส่วนแรงงานต่างด้าวนะครับ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะเออคุณภพภัคพงศ์คะสาระความรู้ของเราทั้งสองในวันนี้นะคะหวังว่าคงไม่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเกินไปนะคะ คุณภพภัคพงศ์คะ
ครับผม
วันนี้นะคะรายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการก็สามารถติดต่อมายังรายการของเราได้ผ่านทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ค่ะหรือกดไลค์นะคะมาที่เพจ Facebook ได้นะคะโดยค้นหาคำว่าตราชูคู่ชาวบ้านซึ่งตอนนี้นะคะสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้นะคะผ่านทางเพจแล้วค่ะ
ใช่ครับผม หรือท่านผู้ฟังนะครับ ต้องการที่จะทราบข้อมูลเรื่องใดทางกฎหมาย ก็แจ้งมาที่เราได้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจครั้งหน้ากับรายการตราชูคู่ชาวบ้านทาง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ทุกวันเสาร์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ